คนวันศุกร์นะครับได้ Two of Wands Two of Wands หมายถึง partner ที่ดี นะครับในเรื่องของการงาน partner ที่ดีคืออะไรคือตั้งแต่องค์กรบริษัทเจ้านายเพื่อนร่วมงานลูกน้องลูกค้า Product นะครับองค์กรที่ทำนะครับส่งเสริมคุณนะครับ Two of Wands หมายถึงสิ่งที่จะทำอะไร เป็นธุรกิจส่วนตัว ถ้าเลือกระหว่างมี partner กับไม่มี partner เนี่ยแน่นอนคุณเลือกไม่มี partner อยู่แล้วแต่ว่าถ้าการมี partner มันส่งเสริมคุณแน่นอนนะครับ ในลักษณะของ partner ของทางการงานทำกับคนในครอบครัวได้ทำกับคู่รักได้ทำกับเพื่อนรักได้เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับและสิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าอยู่ในอาชีพอะไรในภาครวมของคนวันนี้จะประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงนำพาสู่รายได้นะเพราะฉะนั้นมาตกอยู่ในเรื่องของการเงินและรายได้แปลว่าอะไรคุณมีรายได้ที่มากกว่ารายจ่ายคุณมีเงินหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนนักเล่นหุ้นนักเก็งกำไรทำอาชีพอิสระและรับงานจ็อบ และสิ่งสำคัญที่สุดครับได้เงินสดเข้ากระเป๋าตรงนะครับ ตรง2กระเป๋า3กระเป๋า4กระเป๋าคุณกวาดให้เรียบนะครับและสำคัญก็คือ คุณมีความสุขกับการช่วยเหลือเพื่อนที่ลำบากด้านการเงินนะครับสามารถจุนเจือและให้เพื่อนหยิบยืมได้นี่คือสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็มาดูสุดท้ายคือความรัก Two of Wands ในคำทำนาย partner ดีหมายถึงคู่รักที่ดี เพราะความโชคดีของคุณคือคนโสดจะได้คู่ที่ดี คนที่ดีอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วจะ ยิ่งส่งเสริมกันมากขึ้นและบุตรบริวารเป็นอภิชาติบุตรนะครับนี่สำหรับคนวันนี้แปลว่ามีแต่ความโชคดีในเรื่องการงานการเงินและความรักครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ